สวัสดีครับท่านสมาชิก
เดี๋ยวเอาอะไรมา
We Love Pigeon
อย่าเมื่อวานไปประจวบ
วันนี้วันที่ เก้า มิถุนา
โยกประจบ
สองห้าหกสาม
เออแปลกเดียว
นะครับ
ที่ผมเก็บของ
นกคุเซียก็
ขยับเกียร์มันกว้าง
เอานกของกงเคียงเพชรบุรี นะครับ หรือว่ากงเอกบ้านแหลมมา มายืดระยะที่
แปดกว่าบาท
วัดเนรัญชรานะครับ อยู่หาด หาดชะอำนะครับ ตรงนี้ก็ระยะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดกิโลประมาณนี้ ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดกิโล
เขาบอก บอกว่าจับลงตะกร้าไล่ทุกวัน
ร้อยเจ็ดโลประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ
ไล่ก่อนเพราะเผื่อเรามาไม่ต้องเสียเลือดก็ไม่ได้
ตรงนี้ก็ ติดกับริมทะเลเลยนะครับ ติดชายหาด
เสียเลอะเสียปี
สมาชิกเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นชายหาด มีวัวป่าให้เห็นด้วย เดี๋ยววัวใส่รถไปตัวนะเอก
ได้ เขาบอกเอาไปได้เลยถ้าใส่ในกรงนกนี่ไปได้อะ
เออ
แต่ถ้าใส่ไม่ได้เขาจะยกกรงกลับ
ครับ วันนี้ก็มาถึงมาถึงตั้งนานแล้วก็หาทำเลปล่อย วันนี้ เจ้าของกรงมาเองเลย นะครับ ไปติดต่อช่างแล้วนะว่าจะทำอีกชั้นเดียวนะ
ได้พี่พอดีเลย
ชั้นเดียวมันจะเลยขึ้นไปนิดนึง
คืบไม่เกินแค่เนี้ย
อ่า ครับ
แล้วง่ายกว่าด้วยพี่
ให้สมาชิกชมวิวไปก่อนดูฝูงวัวไปก่อนนะครับ ฝูงวัวเยอะแยะ หลังวัดเนรัญชรานะครับ อันนี้ก็ใกล้เวลาจะปล่อยแล้ว นะครับ วันนี้อากาศใสมากนะครับอากาศสดใสมากๆเลยแล้วก็ แรงลมนี่น่าจะเป็นลมลมใต้นะครับลมใต้ กระเดียดไปทางตะวันตกนิดหน่อย นะครับ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ นิดๆนะครับ ดูอากาศแล้วสดชื่นดี เดี๋ยวอาบน้ำทะเลก่อนไปเอก
ได้ ขอเก่งมาสองตัวเก่งนอกเกงไหน
เออ หรือแต่งเกงในลงทะเล ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เอ่ย นี่เอาตรงๆหน่อยนะ เวลาประเทศไทย อ่าเดี๋ยวเราจะปล่อยไม่เกินน่าจะครึ่ง บินได้แล้ว ให้เจอแดดนิดๆเพราะว่ามันบินตามลมมันเนี่ยบินง่ายอยู่แล้ว อากาศใสปิ้ง
ตกกรุงเทพเลยพี่ลมอย่างเงี้ย
อ่า
ดูต้นสนแน่
เข้ากรุงเทพ ดูใน Google แล้วมันเป็นลมลมใต้ค่อนข้างจะเป็นลมใต้หน่อย
เมื่ออากาศดี เมื่อตอนเย็น มากลับจากประจวบนี่เส้นโอ้โห
ฝนใช่ไหม
ตะวันตก ก้อนเมฆดำๆโอ้โหพัดอย่างนี้ตลอดเลย
ก็ถึงกรุงเทพแบบทุ่มสี่ห้าลงหนักเลย
ใช่ก้อนนั้นแหละพี่มันพาอย่างเงี้ยลงไปทางนู้นน่ะ
อืม
เพราะผมอยู่ที่ประจวบทางนู้นน่ะ แค่แค่โปรยๆหน่อย
เดี๋ยวซ้อมวันนี้ก็พัก พักเหลือดูอาทิตย์หน้าว่าเขาซ้อมยังไง ถ้าเขาไม่นั่นเราก็ต้องมายืนตรงนี้อีกแล้ว อีกทีหนึ่งแล้วก็จะขยับไปหัวหินเลย ถ้าอากาศดีนะ
ขอเช็คที่เลิศเราจะคิดเลิศดูแต่ที่เลิศน่าจะ
อ่า
น่าจะใกล้ใกล้โดดแล้วแหละพี่
แต่ถ้าจะฝึกเรียนอยู่ก็เราคงจะต้องมาอีก
คงไม่แล้วแหละดูอาการ
มันควรจะอยู่หัวหินอีกสองสามวันเนี่ยได้จะหัวหินแล้ว
นี่ถ้าทำต้องคำนวณแบบที่นั่นว่า เรามีเวลาแค่สองอาทิตย์
สองอาทิตย์เพราะอาทิตย์สุดท้ายเรา
สิบสี่วันอาทิตย์สุดท้ายแตะอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้ซ้อมโรยใกล้ๆ
อ่า ได้สิบสี่วันนี่นะนั่นถ้าถ้ารวม เวลาที่ว่าเจอพายุเจออากาศไม่ดีก็เหลืออีกมากก็ยังไม่
อาทิตย์
แต่สิบวันอ่ะใช่ไหมพี่นันต้องพักเลย
ตอนนี้ลนลานแล้ว
อ่า
ต้องต้องไปซ้อมแล้วอะไรก็ต้องซ้อมแล้ว
ไกลก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ยไปไกลก็จะลำบาก เนี่ยนกอย่างเงี้ยกำลังสวย เป็นสมัยก่อนผมโดดไปหัวหินแล้ว
มันโดดได้ลมอย่างนี้โดดได้แล้วไม่ห้ามอยู่แล้วล่ะ ครับตอนนี้ก็ ใกล้จะ ยี่สิบแล้วครับเหลืออีกสองสามนาที นะครับ ชมวิวทิวทัศน์กันไปก่อนนะครับ เอกกอดปล่อยบอกด้วยนะ ครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องมุมไกลๆหน่อยจะได้เห็น เ เวลานกออก ออกจาก ออกจาก กรง
แน่
นะครับ
ไม่ไม่ไม่อย่างนี้นะจับอย่างนี้เลยได้
ไม่ได้ตามเลย
เคียงเดินหน้ารถไปหน่อยเด้
ได้ครับพี่
จะเอามุมสวยๆหน่อย
ได้เลย ครับผมเดินในหน้ารถแล้วอ่ะ
โอเคพอแล้ว เดี๋ยวติดลม ครับ ครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องไกลๆฮะจะได้มองมุมกันงามๆนะครับ ตั้งกล้องใกล้ไปมันก็ไม่สวยเวลาปล่อยนก เป็นไงเอกกี่โมง
สิบเก้าแล้ว
อ้าวสิบเก้าเดี๋ยวก็สมาชิกก็คอยชมแล้วครับนกกำลังใกล้จะปล่อยแล้ว เราจะปล่อยยี่สิบ ตรงนี้ วัดเดรัญชลาระยะทางหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลนะครับ
หายี่สิบ
แล้วก็รออยู่นะไปเวลา
นะ
ไม่มีตัวไหนชนกล้องเลยนะ
กลัวกลัวลูกพี่เสียตังค์
ตัวลูกพี่เสียตังค์นี่หว่าไม่กล้าชนกล้อง
มองขู่ขู่ไว้แล้วว่าอย่าเฉียดนะเว้ยกล้องแพง เดี๋ยวเอก
ครับปล่อยไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ ดูซิว่าจะตัดสินใจกันดีไหม เคียงดูเองกันว่าเป็นยังไงวนหรือเปล่า
ไม่อะพี่ตรงเปี้ยเลย
เลื้อยไปเลยมันไม่วนเลย
ลอกขอบเลยไงพี่
เออเลื้อยเข้าไปเลย
อ้าว ไปไหนแล้ว
นู่นน่ะ
ซ้าย
ไปเลยไม่มีวนไง
เมื่อกี้เลยออกเงี้ยเลยโอ้โห
ดูเมฆที่เอกเห็นไหมเนี่ยลมลมใต้ดัน
ใช่ใช่
ลมแรง
รถอย่างเงี้ยสบายเลยบิน
หัวหินยังสบายเลย แต่เกรงใจเกรงใจเอาแค่ตรงนี้ก่อน จริงๆแล้วอยากจะไปหัวหิน รอบหน้าไม่ยืนตรงนี้แล้วนะ
นู่น
รอบหน้าหินแล้วนะ
ไปหน้าหัวหิน
เออถ้าอากาศอย่างนี้นะ ครับ อากาศดีอย่างนี้ต้องหัวหินแล้ว
โอ้ยไม่เห็นตูดเลย
ไม่เห็นเลย
แยกซ้ายทีเดียวไปเลยทั้งก้อน
ครับ ปล่อยหกโมงยี่สิบนะครับ อากาศดี น่าจะใช้เวลาบินที่เดาๆนะ ประมาณชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงยี่สิบห้า ถ้าคำนวณ ระยะทางเวลาที่บินปึกเตียนนะ คำนวณไว้ประมาณชั่วโมง อย่างเก่งก็ไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะ อย่างช้าไม่เกินชั่วโมงครึ่ง นะครับ ชมธรรมชาติชมทะเล นี่กลิ่นไอทะเลเห็นไหมครับทะเลอยู่นี่เลย กลิ่นไอทะเลขึ้นมาเลย
เออปล่อยไปแล้วหกโมงยี่สิบ หกโมงยี่สิบก็บินประมาณชั่วโมงครึ่ง
บอกพัดบอกให้ถ่ายรูปไอ้ไอ้ชุดแรก ให้ดูหน่อยดิถ่ายหน้าถ่ายตามันหน่อย โอเคนะครับ
อย่าทิ้งที่วันนี้นะ